สวัสดีจ้าพบกับรัน วัฒนา Channel พี่น้องโอ้ยหายหน้าหายตาไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ยคิดฮอดคัก มื้อนี้มีเวลาก็ได้มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งมื้อนี้เฮามีก้อยกุ้งเต้นพี่น้องก้อยกุ้งโคโยตี้มื้อนี้โอ้ยสดๆเลยมื้อนี้เต้นโด่งๆๆอยู่เมื่อกี้เต้นอยู่ มามามาเฮาผักก็มีนี่จ้ะผักกาดหินบักถั่ว <coughs> แล้วก็ อิหยังบุผักอิหยังเนี่ยบุโอ้ยหลายผักพี่น้องเจ้าผักอิหยังเว้าบ่ถูกมามามาเฮากินข้าวนำกันเลยมื้อนี้ โอ้ยแทบสิบ่มีเวลาเฮ็ดเป็นคลิปพี่น้องเอ้ย จักมันหยังเนาะยากนั่นยากนี่ เอามาเฮามื้อนี้มากินก้อยกุ้งนำกันเลยแซ่บๆก้อยกุ้งเต้น เต้นอีหลีพี่น้องมื้อนี้ กุ้งโคโยตี้ คำใหญ่ๆเลยเฮา มา โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตดๆเลยมื้อนี้ มาเลยจ้ากินข้าวนำกัน แซ่บๆเลย แซ่บคักพี่น้อง มันสดกุ้งสดเนาะ เขาตักออกมานี่คุกๆเลย ซื้อเอาเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเองดอก แซ่บ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินก้อยกุ้งนำกันพี่น้อง ยำแรงๆ ยำค่ำๆ ก็สิเสียงดังเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดงานเทิง จี๊ดจ๊าด คักขนาดพี่น้อง อืม อืม พอยังหลายพี่น้องเอ้ยกินอย่างเดียวเฮา หิวข้าวคัก ม่วนเอาม่วนเอา พริกเผ็ดได้ใจอีหลี สะใจ เผ็ด จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรันวัฒนา Channel นี้ด้วยจ้า เดี๋ยวรันวัฒนาขอตัวพี่น้องสวัสดีจ้า